สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พาท่านผู้ชมมา พบกับบ้านที่มีพื้นดาดฟ้า มีผนัง มีหลังคา ให้ท่านได้เห็น นะครับ พื้นหลังคามีร่องระบายอากาศด้วยนะครับมันถึงจะแข็งแรง แล้วก็ ทำให้ไม่หลุดร่อนแล้วก็เย็น เปรียบเสมือนรวงผึ้งหม้อน้ำเนี่ยนะฮะมันทำไมถึงต้องเป็นซี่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 ไอ้รวงผึ้งหม้อน้ำ เสื้อสูบรถมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยครับนั่นแหละคือเหตุผลหนึ่งที่ วัสดุของปิงปองเนี่ยทำไมถึงจะต้องมีร่องระบายอากาศทั้งหลังคาแล้วก็ฝ้าแล้วก็พื้นแล้วก็ผนังทำไมถึงต้องมีร่องร่องระบายอากาศ นะฮะให้สังเกตเปรียบเทียบกับเหมือนรวงผึ้งหม้อน้ำกับเสื้อสูบรถมอเตอร์ไซค์นะครับทำจากเมทัลชีตนะฮะเอามาแปะด้านล่างเอามาอัดด้านบน นะฮะเป็นเมทัลชีตจุดศูนย์จุดสามห้าตรงกลางก็เป็นโฟม อี พี เอส นะครับแน่นหนึ่งปอนด์ ถ้าเป็นพื้นก็สองปอนด์เป็นชนิดไม่ลามไฟนะครับถ้าอย่างเมื่อที่เห็นในข้างในเนี่ยมันเป็นโฟมแบบนี้ ภายนอกก็เป็นลายหิน ข้างล่างก็เป็น ลาย ลอนลูกฟูกเป็นสีขาวสีครีมสีอะไรก็แล้วแต่ท่านจะเลือก นะครับหนาก็มีสิบเซน นะฮะแล้วก็มีหกเซนถ้าเป็นสิบเซนเนี่ย รับ ความกว้างของคานเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะสองเมตรสองเมตรเนี่ย รับโหลดได้ถึง หกร้อยกิโลถ้าเป็นพื้น ถ้าเป็นหลังคาเนี่ยห่างแต่ห่างสี่เมตรเนี่ยรับโหลดได้สี่ร้อยกิโลในโฟมหนาสิบเซนเนี่ยฮะโฟมหนาสิบเซนถ้าเป็นหลังคานะครับ รับโหลดได้ถึงสี่ร้อยกิโลแต่ถ้าว่าท่านจะสั่งเป็นพื้นเหมือนเหมือนเหมือนหลังเนี้ยนะฮะ เหมือนหลังหลังหลังของเฮียแดงเขาเนี่ยนะฮะข้างบนก็จะปูเป็นกระเบื้องก็ต้องขึ้นลอนขึ้นลอนเป็นลูกลอนลูกฟูกเพื่อจะได้ปูกระเบื้องแล้วก็ปูนจะได้เกาะแต่ว่าแต่ถ้าว่าท่านเอาพื้นมาปูเป็นภายในท่านต้องบอกฝ่ายผลิตเราว่าให้เป็นแบบเรียบ นะครับ มันถึงจะไปปูกระเบื้องยางปูลามิเนตได้นะต้องแยกแยกประเภท ถ้าเราขึ้นเป็นดาดฟ้าแบบนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็มีครอบข้างรางน้ำอุปกรณ์ครบเครื่องเรื่องของปิงปองได้เลยนะครับเราเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้ท่านได้ทุกอย่างแต่ถ้าว่าท่านสนใจอยากจะซื้อ ท่านก็ต้องวาดรูปกว้างยาววาดแปลนเขียนไปอย่างเงี้ยนะเอามือเขียนไปก็ได้ นะฮะส่งไปที่ฝ่ายขายของโรงงานโรงงานก็จะคิดราคา คิด บี โอ คิว ว่าน็อตกี่ตัวครอบข้างกี่อันแผ่นพื้นกี่แผ่นน็อต อุปกรณ์อะไรมันทั้งหมด ให้ท่านแล้วท่านก็มัดจำพอมัดจำเสร็จปุ๊บท่านก็ รออยู่ที่บ้านอีกไม่เกินสิบวันหรือสิบห้าวันก็ส่งถึงบ้าน นะครับส่วนฝ้าเนี่ย ไม่ต้องตีไปตีเพิ่มใช้หลังคาปิงปองเป็นฝ้าไปในตัวเลย นะครับ จะได้ไม่มีฝุ่น จะได้ไม่มีฝุ่นไปตกค้างบนฝ้า ให้มันปลิวหรือ ลอยลงมาให้เราสูดดม ทำลายสุขภาพให้เราเป็นภูมิภูมิภูมิแพ้เข้าไปอีก นะครับ วัดกว้างยาวสูงต่ำดำเตี้ยมานะฮะเดี๋ยว คิดราคาให้ก่อนถ้าท่านใดอยากจะรู้ประมาณ หลังเนี้ยของเฮียแดงเนี่ยเฮียแดงครับเฮียแดงครับเชิญทางนี้หน่อยครับ
ครับผม
ครับครับเฮียแดง สั่งทั้งพื้นทั้งผนัง หลังคาของปิงปองมาเนี่ยทั้งหมดกี่บาทเนี่ย
สองแสนเก้ากว่าบาทกว่าบาทครับสอง
สองแสนเก้าหมื่นกว่าบาททั้งหลังคาพื้นเนี่ยเหรอครับ
ครับผม
อ๋อแล้วขนาดกี่เซนครับเนี่ยหนา
สิบเซนครับ
หนาสิบเซน
สิบสิบหมดเลย
เออสองแสนเก้าบ้านนี้กว้างเท่าไหร่
โอ้มันก็ จำไม่ได้
กว้างเดี๋ยวนะผมมองดูก็รู้
กว้างตัวนี้ก็
สี่แปดเก้าสิบ
เก้าเก้าครึ่งเก้าครึ่งไหม
ฮะ ข้างนี้สิบเอ็ดคือ
สิบเอ็ดใช่ไหม
เออตีไปสิบสิบคูณสิบเอ็ด
ครับ
อ่าท่านท่านท่านผู้ชมก็เอาไปคูณไปหารดูเอา
แล้วก็ลงรถ
ลงรถอีก
พอดีก็ ทำดาดฟ้า
ทำดาดฟ้าขอขอ
ไว้นั่งเล่น
ขอขอขึ้นไปดูหน่อยได้ไหมครับ
แต่ได้ครับแต่ตอนนี้มันจะร้อนหน่อยนะ
เออเออเออยังไม่ได้ปูเลยทับใช่ไหม
ร้อนมาก ผมทาไอ้นี่กันซึมไว้
ทาซินซีลโค้ดไว้
ครับผม
อ๋ออ่าท่านผู้ชมตามผมขึ้นมามาดูพื้นดาดฟ้าเขา
ยังไม่ได้ปู ขึ้นไปเลยครับ
เออมาดูพื้นดาดฟ้าเขา
จะร้อนหน่อยนึง
เนี่ย อ่าขึ้นมาขึ้นมา โอ้โหนี่เข้าใจ
ขึ้นไปเลยครับ
สไตล์ loft เลยนะ นี่นี่พื้นไม่ต้องไปปูอะไรเลยนี่
ครับผมขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลย
ใช้ตะแกรง ใช้ตะแกรงเลย
แต่มันจะ พื้นนี่ตอนนี้มันจะร้อนน้อยร้อนหน่อยนึง วูบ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 เลย
เออ อุ้ย นี่ท่านผู้ชม มาดูนี่ทำอย่างคุณเฮียแดงเขาก็ได้นี่ เขาใช้สีใช้สีอะไรครับเนี่ย
อันนี้
อุ้ยอย่าง
สีกันซึม
สีกันซึมสีกันอะไรทาทับลงไปเลย
ครับครับผม
เออดีฮะ
ครับครับ
โอ้นี่พื้นปิงปองนะครับเนี่ยเขาเอามาทำเนี่ยนะครับแต่ถ้าว่าท่านผู้ชมจะปูกระเบื้องยากระเบื้องทับหรือปูหญ้าเทียมทับก็ได้เลย
ครับผม แต่ตอนนี้มันจะร้อนหน่อยนึง
อ่า
ข้างบน
อ๋อ
แต่ตอนเย็นอ่ะถ้าร่มๆหน่อยอ่ะเย็นไป
โอ้เย็นเร็วเนาะ
เย็นเร็ว ครับผมเย็นเร็ว
โอ้ครับครับครับ โอ้นี่หลังคา หนาสิบเซนเลย
ครับผม
เออ เออเออเนี่ยเฮียแดงให้ให้เด็กเอาเอาเอาน้ำมันสนเช็ดนะ
อ๋อน้ำมันสนใช่ไหมครับ
น้ำมันสนเช็ดเพราะว่าคราบที่เรา
อ่าอ่าตัด
ตัดเขาเจียพวกนี้มันมันปลิวใส่
อ๋อครับผม
มันมันจะได้ไม่กัด
น้ำมันสนเนาะ
อ่าน้ำมันสนเช็ดให้เลี่ยมเลย
ครับผม
โอ้นี่ซีนอย่างดีเลยนี่เป็นพื้นดาดฟ้าตกเย็นมากกินลมชมวิว
ก็ว่า ก็ว่าจะปูกระเบื้องอยู่
อ๋อดีครับดี
หญ้าเทียมใช่ไหมครับอ๋อหญ้าเทียมดีกว่าใช่ไหม
หญ้าเทียมก็ได้ ดีกว่าดีกว่า
อื
เออมันจะอมความร้อนถ้าปูกระเบื้อง
ม
อ่าเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมมาดูภายใน ภายใน หลังนี้ครับท่านผู้ชม ไอ เฮียแดงแกปล่อยหลังคาออกจากคานเนี่ย เมตรหนึ่งเลย
ครับผม
อันอันนี้คานสอยคูณสี่เนี่ย อันเนี้ย
อันนี้
ห่างกี่เมตรเนี่ย หนึ่งสองสามสี่
อันนี้ สามเมตรสามเมตรแปดสิบตรงนี้ ถ้าตรง
อันอันนี้ห้าเมตรสิเนี่ย นี่ไงมันมีมันมีกี่แผ่นนะหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสอง ห้า
ตีไปห้าเมตรนู่นนะอันนี้อันนี้ห้าเมตร
ใช่ไหม ว่าน่าจะ สี่ไหมสามเมตรแปดสิบไหมหรือ
เออ โอ้โหนี่ห่างสี่เมตรเลยเนาะ
ครับผม
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยช่องว่างเนี่ย ใช้คานสี่คูณสี่นะ ท่านผู้ชม เพื่อเนี่ยผมก็ตามมาถ่ายให้ท่านผู้ชมมาดูเนี่ยทั่วประเทศเขตสยามเนี่ยอันนี้ที่อำเภอกระนวน
ครับผมอำเภอกระนวน
จังหวัดขอน
ขอนแก่น
แก่น
<laughs> ขอนแก่นครับ
ขอนแก่น เออ อ่ามาดูผนังครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ผนังภายนอก
ช่างกระเบื้อง ช่างกระเบื้อง
เอ๊ะเมื่อกี้เห็น เฮียแดงบอกว่าอะไรนะ เอามือไปจับภายนอก
ใช่ยิ่งยิ่ง ตอนเช้าอ่ะ แดดส่องตรงนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวส่องมาทางนี้
ส่องตรงนี้ร้อนวูบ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 เลยแต่ข้างในนี่เย็นสบายเลย
เออ โอ้พอมาจับพอพอมาจับข้างในเย็น
แต่แต่ ต่างกันนะ
โอ้โหนี่ก็เย็น
อุณหภูมิข้างในกับข้างนอกต่างกัน
เออเออนี่ก็เย็นแล้วเนี่ยเนาะ
เย็นครับเย็น
เออเย็น
ว่าโอเคอยู่
โอเคอยู่นะใช้แล้วโอเคพอใจอยู่นะครับ
ครับผมพอใจอยู่
โอเคโอเคคุ้มค่าเงินที่สั่ง
ครับผม
อุตส่าห์สั่งมาจากอุสีคิ้วจนมาถึงอำเภอกระนวนเนี่ย
โอ้ไปดูถึงโรงงานน่ะ
เอ๊ะเฮียไปนี่เนาะ
ไป
เออถึงว่าเขาเขาหน้า
พาช่างไปอ่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
ช่างไปสามคน
ช่างไปสามคน
ครับผมเพราะช่าง้
โอ
บ้านๆนี่แหละว่าต้องต้องพาช่างไปว่าเออทำได้ไหม
เออเออเออ เออ
ทำได้ก็จะให้ทำไงก็พาช่างไปดูงานด้วย
โอ้โหนี่ใช่เลยนี่
ก็
เออนี่เนี่ยนี่เอาสเปรย์สีเทาไอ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 จุ่มจุ่มแล้วเอาพู่กันมาแต้มๆนิดนึง
อ๋อครับผม
เออมันจะได้กลืนไปกับผนัง
ช่าง บางทีทำไม่เป็นก็ดู
เออแต้มเอาแต้ม
เปิดคลิปดู
เออเฮ้ยก็ออกมาดีนะออกมาเคลียร์เลย
ครับผม
เออ อ๋อข้างหน้าใส่ลายหิน
ครับผมทีแรกว่าจะเจาะกระจกว่าไม่ไม่ไปเจาะใส่กระจกไม่ว่าที่ว่าจะเจาะเจาะเอ้ยไม่ไม่ไม่เจาะหรอกโชว์ไว้เงี้ยบอก
เออ โอ้ยอย่าไปเจาะอย่างนี้ดิอย่างอย่างนี้ อย่างนี้โชว์ดีกว่า
ครับผม
อย่างนี้เป็นงานโชว์เนาะ
เลยว่าโชว์ครับผมว่าจะเจาะใส่อย่างเงี้ย
เออ โอ้ยอย่างนี้ดีกว่า
เสียดายของ
เออ
ก็เลยไม่ใส่ก็เลยไม่เจาะ
ถูก อย่างนี้โชว์โชว์ลายหินไปในตัว
ครับผม
อืม โอ้แข็งปังเลย
นี่ช่างแบบบ้านๆเลย
เอาละ เอาเอา
บ้านๆแบบ
อืมแค่นี้ละอืม
จับหน้าใส่หลังอันนี้ก็โอเคละ
เออ นี่มันตกนี่มันร้อยกว่าตารางเมตรนะเนี่ย
ครับผมน่าจะได้น่าจะได้นะ
ร้อยกว่าหมดไปสามแสนตีไปสามแสนกลมๆตีไปสามแสนเนาะ
ตีตีไปเลยสามแสน ครับผม
ก็ไม่แพงนี่
เนี่ยเข้ามาอุณหภูมิจะต่างกันนะกับข้างนอก
เนี่ย อ่ะเออเข้ามาแล้ววูบเลย
ครับผมมันจะรู้สึกว่าเย็นเย็นเย็นดี
รู้สึกว่าเย็นเลย
ถ้าถ้าเป็นสันไทยหรืออะไรเงี้ยไปเนี่ยวูบวาบวูบวาบเลยเอ็นนี้ยังเย็นครับเย็น
เออ
เย็นต่างกัน
เออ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  เอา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 เฮียแดงก็พูด
พูดถึงถ้าเราเงี้ย
ฮะ
ถ้าเราติดแอร์เนี่ยคุณว่าจะไม่เปลืองแอร์
ใช่ไหม
ครับผม
เออ
อุณหภูมิได้แล้วมันก็ตัดคิดว่าไม่เปลืองไฟด้วย
ถูก
เพราะเพราะข้างในมันมันจะเย็นเร็วสังเกตดูนะ
ก็นี่ผมเข้ามาแล้วผมเมื่อกี้ไปเดินเดินตากแดดกันพอเดินเข้ามาปุ๊บมันรู้สึก
ผมว่า ครับผม ใช่
ไม่ระคายผิว เออมันผิวมันสัมผัสได้ว่างั้นเถอะ
ทีแรกผมว่าจะเออเขาก็ทำทำไมแบบนี้ไงแต่ผมไปดู
โอ้
เป็นปีนะผม
ครับ
มัน ผมชอบแบบ แผงๆกับเขาว่าเออมันเย็นดีมันตอบโจทย์ดีก็เลยลองดูก็เลยพางานเลยก็เอาตามนี้เลย
พอพอพอเอามาลองแล้วรู้สึกพอใจเนาะ
ไม่ต้องไม่ โอเคครับไม่ต้องตีฝ้าไม่ต้องทำอะไรมากมาย
ไอ้เรื่องฝ้าเนี่ยสำคัญเลยถ้าเราไปตีมันเนี่ยนะสังเกตดูบ้านที่มีฝ้าเนี่ยอยู่ไปปีสองปีเนี่ยคือเอามือขึ้นไปจับบนฝ้าเนี่ย
ครับผม
ฝุ่นเป็นกองเลยนะ
ใช่
เผลอๆมีนกมีหนูมีงูขึ้นไปอยู่
ร้อนด้วยนะขนาด
แล้วร้อนด้วยอบ
ที่ร้านน่ะ
เออ
ตีฝ้าแล้วก็ ตอนตอนตอน ตอนกลางวันเนี่ยถ้าไม่เปิดพัดลมอยู่ไม่ได้หรอกร้อน
เออ
แต่เนี้ยยังอยู่ได้นะอย่างเงี้ย
เอออ้าวอ้าวอ้าวไงไหมเฮียแดงเขายืนยันแล้วนะครับท่านผู้ชม เนี่ยเออเข้ามาแล้วมันวูบเลย
ครับผม
เย็น ไม่ก็คือมันผิวมันสัมผัส
ใช่
สัมผัสไอเย็นได้อะ
อันนี้เราเราปูกระเบื้อง
โอ้เราปูกระเบื้อง
เบื้องแล้วก็ใส่กระจก
เออเอาผม
ทำทำสไตล์บ้านสวน
ตามมาดูเห็นลูกค้าพอใจผมก็
โอเคครับผม
ดีใจด้วย นะครับ
ก็ happy อยู่โอเคอยู่
เออเอาละ
แต่เวลาฝนตกมันไม่มันจะไม่ค่อยดัง
อ๋อไม่ได้ยินเสียงด้วย
มันก็ได้ยินแต่แต่มัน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 จะ soft นุ่ม
นุ่มๆซอฟ มันจะไม่เหมือนพวกอย่างอื่นที่มันดังป้งปังป้งปัง
นุ่ม ใช่ครับ
โอเคโอเค
เงียบกิ๊บแหละ
เออนั่นนะ โอ้โหไม่ดังด้วยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยผมก็ตามมา
ครับผม
ตรวจมาสัมภาษณ์เอาเอาความดีเอาหรือไม่ดีไปบอกท่านผู้ชม
ครับผม
นะทางสื่อออนไลน์โซเชียลทาง YouTube ทาง TikTok เรานี่แหละ
ครับ
นะครับบางท่านไม่ได้มาดูก็เอามาถ่ายให้ดู เมื่อกี้ก็ไป เอ่อยโส
โอ้
บ้านบ้านฝรั่ง
เดินสายเลย
เดินสายเดี๋ยวจะขึ้นไป
<laughs>
นู่นอีกเนี่ย โอ้โหนี่ช่างไฟเขาเดินฝีมือเหมือนกันนะ เดินเนียนเลยเอาช่างไฟมาจากไหนเนี่ย
นี่ก็แบบ บ้านๆแล้วครับตั้งชัยเห็นได้ครับผม
เนี่ย เห็นไหมฝ้า ยาวกี่เมตรสี่เมตรเนี่ย
ไอ้นี้สี่อันนี้หก
สี่สี่ สี่นี่หกเห็นไหมฮะ
สี่หก
ไม่ต้องใช้ไม่
สี่สี่คูณหกเลยครับ
ไม่ไม่ต้องใช้คานกลางเลย
ครับผมไม่ไม่ไม่ใช้เลย
แล้วช่างขึ้นไปเดิน ยิงน็อตยิงอะไรได้สบาย
ครับผมเขาบอกว่าตะกร้อไปเตะได้เลยเขาบอก
<laughs>
<laughs> ตะกร้อเอาตะกร้อขึ้นไปเตะเลยเขาบอก
เออ
เดินสบายไป
อ๋อครับ แล้วเห็นผมยังไงเลยเนี่ยเห็น
ไม่รู้ผมเปิดไปเปิดไปมาก็
เปิดไปเปิดมาเจอกัน
เจออยู่ ยูทูบ เนาะ
อ่า
ก็ไล่ไปดูไปดูเออมันก็ตอบโจทย์ดีนะก็
โอ
เออ้มันก็ดีนะเย็นทุกวันนี้มัน
ร้อน
มันร้อน
บ้านเรามันเมืองมัน
แต่เด็กก็ ลองดู
อืม
ก็เลย ช่างทำเป็นไหม ถ้าทำเป็นอ่ะหรือทำไม่เป็นปะจะพาไปดูที่โรงงาน
โอ้
ไปเลยไปที่โรงงานเลยสีคิ้วเลยวันนั้น
อ่า โอ้
ก็โอเคนะทำง่ายทำนั้นอยู่เข้าเข้าเข้ารูปได้ได้ง่ายอยู่
อ๋อรู้
อะไรยังไม่เป็น
รู้ว่าฝั่งนู้นแดดเช้ามาก็เลยเอาผนังปิงปองไปไว้ฝั่งนู้นเลย
ครับผม
ปะทะไว้เลยโอ้ยครับแล้วก็
ครับ อันนี้ผสมผสานกัน
แล้วฝั่งแล้วฝั่งนู้นเวลาแดดมาตอนเย็น
ครับผม
ก็เอาฝั่งนี้ปะทะไว้เลยโอ้เอา
ครับผม
อย่างนี้ถือว่าฉลาดใช้ฉลาดซื้อฉลาดบริโภค รู้จักใช้รู้จักคิดว่าเด้อ
ทำแบบ สไตล์สไตล์บ้านสวน
อ่าโอ้นี่มันก็ทำเลเหมาะนะฮวงจุ้ยดีนะนี่หนองน้ำขุดเองหรือหนองน้ำธรรมชาติ
ครับผม อันนี้น้องน้องน้ำไอหมู่บ้านครับเป็นหมู่บ้านเขาขุด
เนาะ แต่ดั้งแต่เดิม
ดั้งเดิมเขาขุดเป็นหนองน้ำไอสาธารณะของหมู่บ้าน
โอ้ โหนี่ใช้คานมาตรฐานเลยสี่คูณสี่
สี่คูณสี่
นะครับท่านผู้ชมเหล็กกล่องเขาเนี่ยเนี่ยคนไหนอยาก
สองสองจุดหนึ่งมั้ง
สองจุดหนึ่งขอความหนาสองจุดหนึ่ง
ก็ครับผมสองสองเนาะสองจุดหนึ่งน่าจะนานนานนะ
ถือว่าได้มาตรฐาน
ครับผม
ถ้าว่าคนไหนเขาอยากประหยัดหน่อยก็สี่คูณสองก็ได้ นะรับหลังคาสี่คูณสองก็ได้แต่มันจะดูไม่อวบ
อืม แต่แต่ฝั่งนู้นก็ ครับผมฝั่งนู้นก็ก็มีผสมผสานกันไป
อ่ะอันนี้ก็มีสี่คูณสองผสม
ครับผมผสมผสานกันไป
แต่ขึ้นไปเดินแล้วไม่ยวบไม่ยากนะไม่
ไม่ครับ
ไม่กระเดิดกระเดินเดอไม่ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะ
ไม่ครับ ยิ่งวันเสาร์อาทิตย์นี่เด็กนี่ บอกตาแดงขอขึ้นไปเล่นหน่อยเป็นสิบเด็กอ่ะ
ขึ้นไปยืนอยู่บนเทเลสเราอะนะ
ครับผมครับผมขึ้นมาเล่นครับว่าวิวดี
อ๋อ เออไหม
เด็ก
ถ้าเราทำ terrace แบบนี้เนี่ย ถ้าไม่ใช้พื้นปิงปองเลยไปใช้พื้นอย่างอื่นเนี่ยเอาเรื่องหลายหนัก
หนักทำหนัก
เออ
หนัก
อันนี้เรา save load ทั้งคานทั้ง foundation เยอะไปเลย
ครับผมไว้ชิวๆบางทีก็นู่นแหละ ถ้าเสร็จแล้วก็ หมูกระทะข้างบน
โอ้
ชิวๆ
แดดร่มลมตกเนาะ
เอาบรรยากาศครับผม
เออได้บรรยากาศหนองคลองบึงตรงนี้ด้วย
ครับ
เออ
แต่ส่วนมากก็จะไม่ได้มานั้นนานๆทีก็จะมานอนส่วนมากจะนอนอยู่ร้าน
เอาเฮียมีบ้านอยู่อยู่ที่ร้านนั่นอีกเหรอ
อยู่ร้านนะ
ร้านทำอะไรเนี่ย
ขายของอยู่หน้าอยู่ไอ้กลางหมู่บ้านนะครับ
โอ้ ทำการค้าด้วยนี่เอง
ครับผม แต่ก่อนก็ทำงานชลบุรี
เหรอ
หนีโควิดมา
กลับมาอยู่บ้านเรา
ครับผมทำมาอยู่บ้านเลย
ดีนี่ล่ะหากินบ้านเราสะดวกกว่าอย่างนี้อีสานบ้านเราก็ผมขับรถมาแต่ละถนนเส้นทางนี่เขาเนี้ยบเลยนะ
เริ่ม เริ่มพัฒนาแล้วครับเริ่มพัฒนา
โอ้โหถนนดีมากเลย
เริ่มพัฒนาแล้วก็
อืม
โรงงานก็เริ่มเริ่มมีแล้ว
เออ แต่ก่อนเมื่อสามสี่สิบปีอีสานนี่เขาว่าลำบาก้
โอ ยลำบาก
ใช่ไหม
ครับผม
ต้องหนีไปทำมาหากินที่จังหวัดอื่นกันเต็มไปหมด่
ใช
เดี๋ยวนี้กลับบ้านกันหมดแล้วเดี๋ยวนี้
ครับผม
อ้าวงั้นก็สวัสดีเฮีย
ครับผม
จะรีบไปจังหวัดเลย
โอ้โอ้ยเดินสายเลย
เออไหนๆออกมาทั้งทีก็ถ่ายให้ได้สักสี่ห้าที่เอาไปรายงาน
ครับผมครับผมครับผมดีเลยครับ
เอฟซีเราเอาไปรายงานให้ เอฟ ซี ได้เห็นบ้าง
ครับผมเดี๋ยวผมก็เป็น เอส ซี ครับเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามตัวเองดูว่ามันผมว่าตอบโจทย์ดีครับตอบโจทย์ดี
ครับ ครับผมครับผมครับผม
คือดูหลายคลิปหลายอะไร